เส้นทาง ไปบ้านน้ำดิบโกโก เป็นทางลัดที่มุ่งหน้าไปสู่ตำบลพระธาตุ ตำบลแม่จะเราเข้าตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก พื้นที่นี้เขาเรียกพื้นที่อยู่ในพื้นที่ตำบลแม่กษา ดูทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับก็จะมี ภูเขาที่สวยงาม นี่ก็คือ เขาทำการเกษตรนะครับก็จะมี ข้าวโพด สลับกับทำนาเพื่อยังชีพ ไม่มากนะครับ
บรรยากาศเนาะ เห็นทิวเขา โอบล้อมไปด้วยป่าไม้ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเราจะมองเห็นสีเขียวได้เยอะขึ้น ทางด้านโน้นก็จะเป็นสวนข้าวโพด
ข้าวโพดครับ บนเนินเขาปลูกข้าวโพดแล้วบางส่วนที่เห็นตรงนี้ครับก็จะเป็นข้าวโพดทั้งหมดเลย
ด้านล่างนี้ก็มีข้าวโพดนะ
ก็ ทั้งหมดเนี้ยเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั้งหมด พื้นที่แม่กษาเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ครับมี แม่น้ำ ไหลผ่านคือแม่น้ำแม่ละเมานะครับซึ่งไหลมาจากบ้านแม่ละเมา แล้วก็ไป ผ่านตำบลแม่กษา แล้วบ้านแม่กืดสามท่าแล้วก็ไปลงแม่น้ำเมยนะครับที่บ้านวังผา ตำบล แม่จะเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ ถ้าใครได้มาพื้นที่แห่งนี้เนี่ยก็ถือว่า
อ๋อ
ในช่วงของ ทุกฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อนก็เป็น ตำบล ที่น่าท่องเที่ยวครับคือตำบลแม่กษาขอเชิญชวนนะครับมาเที่ยวกัน
แม่สาวนี่อยู่ติดกับ บ่อน้ำพุร้อนเนาะ
เลยบ่อน้ำพุร้อนไปหน่อย
เลยไปนิดหนึ่งก่อน
เป็นกิโลแล้ว
เคยเข้าไปถึงไหนอะ
เข้าไปถึงถ้ำเลย
ประมาณและความลึกประมาณ
ความลึกมันเข้าไปปุ๊บมันจะต้องลงข้างล่างมีบันไดลงไป ก็เข้าไป ประมาณสัก30 เมตรนะ ลงไปนะ มีทางลง
แล้วจะมีห้องโถงอยู่ข้างใน
มีห้องโถงใหญ่
ถ้าแม่อุตสาเนี่ยมันเคยมีตำนานเนาะ ตำนานนี้ว่า เชื่อมโยงกับ <coughs> เจ้าพ่อพะวอ ซึ่งอดีตเป็นนายด่าน
เป็นละเมา
ด่านแม่ละเมาสมัยยุค ของ
พระเจ้าตากสิน
ยุคแผ่นดินของพระเจ้าตากสินมหาราช ตอนนั้นท่านเป็นนายด่านคอย ส่งข่าวแล้วก็ คอยส่งข่าวแล้วก็เฝ้าระวัง พื้นที่ นี้ว่ามี ความเคลื่อนไหว ของ ทัพ พม่า หากว่ามีการ
ลุกล้ำอะไร
เคลื่อนทัพมาลุกล้ำเข้ามาก็จะคอยส่งข่าวให้กับพื้นที่ชั้นในอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ แม่อุสานี่ ทราบว่าเป็น คู่ชีวิตของเจ้าวเคย สมัยนั้นนะคนที่เป็น เจ้าเป็นนายนะหรือว่าเป็นผู้นำ ระดับไหนก็แล้วแต่เขาจะต้องมีการเซฟครอบครัวเขาไว้ ก็มาอาศัยลงขายอยู่ในถ้ำแห่งนี้ตามตำนานที่ ได้ยินมาคร่าวๆนะครับด้านหน้านี้ก็เป็น
บ้านน้ำดิบ
โรงเรียนบ้านน้ำดิบในโรงเรียนแห่งนี้มี จุดสังเกตแล้วก็ มีไฮไลท์หรือว่ามี unseen อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ต้นไม้สักนะครับต้นใหญ่มากเลยต้นสักที่เขาอนุรักษ์เก็บไว้เนี่ยในอดีตต้นใหญ่มากเลยครับ ผมคิดว่า3 คนโอบนะเนี่ย ครับเพื่อนต้นใหญ่มากเลยครับ ต้นสักยักษ์เลยนะครับ ที่โรงเรียนบ้านน้ำดิบ ตำบลแม่กษานะครับ อนุรักษ์กันไว้ให้ลูกหลานได้ดูวันข้างหน้าว่า หน้าตา <coughs> ต้นสักทองแล้วก็อายุนับร้อยปีเนี่ย หาดูได้ยากครับ ผมเชื่อว่าในพื้นที่ที่มีชุมชนอยู่ หมายถึง จะเป็นภาคซีกตะวันตกของจังหวัดตาก ซึ่งมีด้วยกันอยู่ 5 อำเภอคืออำเภอท่าสองยางอำเภอแม่ละมาดอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระ และ อำเภออุ้มผาง ในส่วนที่เป็นพื้นที่ชุมชนนะจะมีต้นสักยักษ์ให้เราเห็น บริเวณนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าในเขตอุทยานแถวอุ้มผางแถวท่าสองยาง หรือแม่ละมาดหรือพื้นที่อื่นอาจจะพอเห็นอยู่แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะแต่เชื่อว่ามีอยู่เพราะว่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ตรงนี้ก็เป็น
มุ่งหน้าไปทางบ้านโปโป
ตอนนี้เราผ่านบ้านน้ำดิบแล้วก็
จะมุ่งหน้าบ้านโปโป
บ้าน
บ้านโปโป
กกโกเดี๋ยว
จะมี
ที่เขื่อนที่อยู่น้ำดิบนี่โกโก
นี่แหละโปโปนี่แหละ
โกโกเนาะ มีเขื่อนด้วยเนาะ เขื่อนนี้ก็จะกักเก็บน้ำจากลำน้ำแม่ละเมาใช่ไหม
ไม่ละเมา
ถึงแล้ว
บ้านโปโป
บ้านกกโก กกโกก็คือต้นจำจุลีนะต้นชำฉาหรือต้นก้ามปู คือชื่อเดียวกันกกโกจำจุลีฉำฉาก้ามปู บ้านจบปีเหรอไม่ใช่จบนะจบปีนะ
จบ
แปลว่าอะไร บ้านจบปี แม่กษาไปบอกว่าบ้านจบปีแสดงว่ามีชุมชนอยู่ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายแน่นอนมั่นใจ ถึงแล้ว นี่เป็นประตูน้ำนะ ทดน้ำตรงนี้มันมีทางเข้าไปโน่นนะ
นี่เขื่อน
ตรงไหนตัวเขื่อนอันนี้เป็นประตูน้ำหรือว่ามีแค่นี้
นี่แหละเขื่อน
เหรอ อ๋อเป็นมีแค่นี้เอง มีเรือด้วย มีเรือด้วย แล้วมีการเดินทางสัญจร ก็เป็นเขื่อนขนาดเล็กเขื่อนทดน้ำนะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้ว ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆเราก็คือฝายนั่นเอง ตรงนี้เป็นสปินเวย์ คือฝายน้ำล้นนั่นแหละถ้าเกิดว่า จังหวะไหนที่น้ำเยอะๆก็น้ำก็จะล้นออกมาจากตรงนี้เลย ไปได้ครับไปได้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาชมบรรยากาศเต็มๆโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้มาเลยมาเลยมาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
နည်းနည်း ပြနည်းနည်းပြ ဓာတ်ပုံရိုက်မယ်
เดี๋ยว เนี่ย ดับโปนย่ายแม่ อันนี้ โอ้จากข้างในนี่ใช่ไหม
ครับ
นี่จะเอาไปทำอะไรไปขายเหรอ
ไม่ขายครับเอาไว้กิน
ถ้ามีคนขอให้ไหมถ้าขอนี่ให้ไหม
ให้ เอาไหมครับ
<laughs> ขอบคุณไม่เอาขอบคุณครับ
ครับ
สุดยอด
หน่อไม้มาหน่อไม้ไล่วะนะ
อันนี้เป็นหน่อไม้
นี่ไง
ไม่สั่ง
ที่นี่แหละ
เอาหน่อไม้ไล่เหรอ
ตังบนไม่มีครับ
อ๋อ
สบายเนาะ
มีแต่ที่นี่
ถ้าอยู่แม่สอดนี่ต้องมีเงินนะถึงจะได้นะอันนี้ไม่ต้องเลยไม่มีเงินเราก็อยู่
อันนี้หน่อไม้อะไรไม้ไล่อ๋อหน่อไม้ไล่
เขียนด้วยกันครับ
ได้
ไม่หวานเนาะหน่อไม้หวาน
หวานใหม่ๆสดๆเนี่ยเอาไปแกงกินเนาะ
อ๋อไปแกง
บ้านอยู่ไหนพี่
มาไหมครับ บ้านอยู่นี่แหละครับผม
แล้วข้างในอ่ะ
นี่โน
เหมือนกัน
น้ำ <laughs> เหมือนกัน
โอเคขอบคุณมาก
เอาละ เก็บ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 
เก็บแล้วเรียบร้อยครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
สุดยอด ครับเราก็มาเจอ พี่สองคนไปขุดหน่อไม้มาสวัสดีครับผม
ไปซ่อนหน่อไม้ครับไป
หน่อไม้ข้างในนี่ใช่ไหม
หน่อไอ้เนี่ยก็หน่อว่าไม้สั้นหน่อยครับ
ไม้สัง
ไม้สั้นที่นั่นหน่อยนี่
อันนี้หน่อไม้ไล่
มาไล่ไม่ใช่
หน่อไม้สังหน่อไม้สัง
ไม้สั้นหน่อยครับ
หน่อไม้สัง
สังหวาน
ดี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 
ไปแล้วครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ครับ
อ๋อสามทีมงาน3 คน
ครับผม
เขาก็ได้หน่อไม้ไปอีกหนึ่งมื้อแล้วนะครับพื้นที่ตรงเนี้ยไม่แน่นอนเลยอาจจะเป็นมีน้ำท่วมถึงได้
ไม่อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าน้ำปริมาณน้ำเยอะๆเนี่ย ก็จะมาอยู่บริเวณนี้ถ้าน้ำเต็มที่แล้วก็จะเป็นฝายน้ำล้นไป
ตรงสปินเวย์นี่ด้านหน้านี่ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นสปริงก็จะเป็นฝายน้ำล้นแต่ถ้าน้ำธรรมดาก็จะอยู่ในเขื่อนหลัก อันนี้ก็จะเป็น
คือหลักคือฝั่งโน้นใช่ไหม
ใช่ตรงกลางนะครับ
เดี๋ยวเดินไปดูนะ
อันนี้จะมีเป็นประตูเปิดน้ำอยู่ จะเปิดปิดน้ำช่วงนี้ยังเก็บยังปิดไว้อยู่เพราะว่าปริมาณน้ำยังไม่สูงพอ
อันนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อใช้ในการเกษตร
ที่จะ ใช้การเกษตรเป็นฝ่ายทดน้ำ
ครับ นะครับ
ให้น้ำไหลลงแม่น้ำ
แม่น้ำเมย
เมยได้เร็ว
เร็วเกินไป
ให้ชะลอไว้ก่อนเพื่อจะใช้ในการเกษตร
แล้วก็รักษาความชุ่มชื้นของพื้นที่
ในช่วงของฤดูแล้ง รักษาความชื้นของพื้นที่แล้วก็
ในบริเวณ
ทำให้ป่าเขาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มีต้นไม้
ใช่
ที่เจริญเติบโต เป็นแหล่งต้นน้ำต่อไป
งามประทับใจได้มาแม่สอดท่ามกลางอ้อมกอดแดนดินถิ่นภูผา ป่าไม้สายทานชื่นตระการตา เมื่อมองสุดขอบฟ้า สีครามแสนงามน่ายน ใคร นะใครเสกสรรปั้นแต่ง ช่างงามทุกแห่ง ชุ่มเย็นเมื่อคราหน้าฝน ลมหนาวพัดมาชื่นช่ำกมล โอ้แม่เมยสายชนกั้นกลางระหว่างสองแดน ผู้คนโสภาหน้าตาสดใส วจีไพเราะจับใจ ท่องไปทั่วทุกถิ่นแคว้น เจ้าพ่อพะวอ ผู้เคยปกป้องดินแดนพ่อคุณสามชนครองแคว้นชายแดนเมืองชอดนานมา ยามนี้ใครได้ไปแม่สอด อุ่นไออ้อมกอดตราตรึงให้หวนคืนหา เมืองสุดประจิม ริมเมยเหมือนมีมนตราเพชรงามมณีเลอค่า สมญาแม่สอดเมืองสวย ผู้คนโสภาหน้าตาสดใส วจีไพเราะจับใจ ท่องไปทั่วทุกถิ่นแคว้น เจ้าพ่อพะวอผู้เคยปกป้อง
ครับวันนี้ผมได้พาทุกท่านครับมาเที่ยวชม เขื่อนทดน้ำของ บ้านโกโกซึ่งเป็นโครงการพระราชดำรินะครับ ในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดนั้นเป็นพื้นที่ที่ เป็นป่าเป็นเขาแล้วก็มีพื้นราบสลับซับซ้อนไปด้วย นะครับมีสลับกันไปแต่พื้นที่ที่เป็นภูเขานะครับ แล้วก็จะมีสายน้ำ ก็ส่วนที่มีสายน้ำนี่แหละนะครับเราก็จะ มีโครงการพระราชดำริซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริเขื่อนทดน้ำโกโก้นี่ก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงของฤดูแล้งในช่วงฤดูฝนนั้นน้ำก็จะไหล มารวมกันนะครับแล้วก็รวมปุ๊บก็จะไหลลงแม่น้ำเมยเลยนะครับลำน้ำนี้นะครับเป็นลำน้ำแม่ละเมาซึ่งไหลผ่านตำบลแม่กษา ก็เล็งเห็นว่าในพื้นที่ที่เนี่ยถ้าน้ำไหลลงแม่น้ำเมยไปเลยเนี่ยก็จะทำให้ สูญเปล่านะครับ ทางทรัพยากรทางธรรมชาติของน้ำเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็มีโครงการพระราชดำรินี้ออกมาเพื่อที่จะแก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในช่วงของฤดูแล้งนะครับ
แล้วยังเป็นการสร้างอาชีพเพิ่มสร้างรายได้เพิ่ม จากทางด้านการประมงน้ำจืดสังเกตจากมีเรือหางยาวเล็กๆครับมีหลายลำเลย
มีเรือด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นอาชีพ
ด้านนี้ลำ
หนึ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของบ้านโกกก็คือเรื่องของการประมงนะครับประมงพื้นบ้านก็จะมีสัตว์น้ำตามธรรมชาติก็จะมีปลาซึ่งปลาเนี่ยก็จะเป็นปลาจากธรรมชาติจากป่าจากเขาลงมานะครับ เห็นทัศนียภาพที่สวยงามตรงนี้ไหมครับ
ครับ ครับครับครับเขียวป่าไม้เขียวมากเลยมีสัตว์
ตรงนี้นะครับท่านเห็นหมดเขียว โดยเฉพาะของช่วงของฤดูฝนนะครับ
ครับ
เยอะเหมือนว่าเราจะมายืนตรงนี้ก็รับอากาศที่ดีนะครับแล้วบรรยากาศที่
ตรงนี้คือประเด็นสำคัญคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยนะครับผม
ครับฤดูฝนนี่สุดยอดเลยนะครับ
นะครับดูภาพรวมนี่ครับ
ครับอันนี้ก็คือด้านรอบๆของเขื่อน
ครับ
หรือว่าฝายทดน้ำนะครับ
ดู
ของอังโกนะครับ
พาเพื่อนมาดูฝายน้ำล้นทางด้านนี้หน่อย
แล้วก็ตรงนี้นะครับท่านจะเห็นว่า
ครับ
อันนี้เป็นด้านหน้าของเขื่อนนะครับด้านล่างของเขื่อน
ทางโน้นมีชาวประมงกำลังหว่านแหด้วย
แล้วก็มีเขาก็มีการ กำลังจับปลากันนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพ สร้างความ มั่งคั่งให้กับพี่น้องเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนจริงๆนะครับต้องบอกว่าโครงการพระราชดำริเนี่ยเป็นมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากเลย นี่คือ โครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับได้มีโครงการ ในที่บ้าน โคโกตำบลแม่กษาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
โอ้สุดยอดขอบคุณมากเลยครับ ครับ สักครู่ก็เป็นการ อธิบายความถึงสถานที่ที่เรามาวันนี้ครับก็คือ ท่านสมบัติวันฟั่นหรือปี้หนานบัตรของเพื่อนๆน้องๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยครับ สำหรับวันนี้ ก็เป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสครับ มีแดดแล้วก็มีเมฆแต่ก็มีแดดอยู่ก็ถือว่า บรรยากาศโดยภาพรวมแล้ว ก็สดชื่นครับ
ไปบ้านสุปี
อ๋อทางนี้ไปบ้านจบปีนะฮะไปทะลุแม่ละมาดได้เลยนะครับ โอเค ฝากเพื่อนๆไว้ตรงนี้ ขอบคุณครับ